ในที่สุดคลิปนี้ก็ได้ลงสักทีหลังจากดองเป็นปลาเค็มเลยอ่ะสวัสดีทุกคนด้วยนะฮะวันนี้เราจะพาเมอร์ลินมาลงบอสนกชั้นที่ 4 กัน ซึ่งเมอร์ลินเนี่ย อาจจะเป็น choice ตัวสุดท้ายหรือว่าจิ๊กซอ <laughs> ว์ตัวสุดท้ายสำหรับทีมตีบอสนกไม่ระบุเนาะ ทำให้เราเนี่ยสามารถใช้เซตการ์ดที่หากเป็นเผ่าพันธุ์เดียวกันทั้งสนาม จะได้ความสามารถด้านการโจมตี 15%แต่ความแรงก็ต้องแลกมาด้วยความบาง เนื่องจากแต่ก่อนจะใช้เป็นเซตการ์ดที่จะเพิ่ม status พื้นฐานนะ แล้วถ้าหากเราใช้เป็นดัต3,000 ปีที่ทำอาวุธศักดิ์สิทธิ์มา หรือยังไม่ทำก็ตามเนี่ย ตัวเอกลักษณ์ของดัต3,000 ปีนั้นจะทำให้ทีมของเราเนี่ยได้รับ damage ลดลงถึง 40 กว่าเปอร์เซ็นต์ด้วยกันนะฮะ มันจึงเป็นเหตุผลที่ว่าใครหลายๆคนรวมถึงตัวเราเองนั้นเชียร์ให้ทำอาวุธบอสกระลอกเนี่ยของดัต3,000 ปีเป็นตัวแรกนะฮะอ่ะมาอยู่กับเมอร์ลินกันบ้าง ตัวของเมอร์ลินเนี่ยจริงๆแล้วควรจะประสานด้วยทาเมลแดงนะ เพราะว่าบอสเนี่ยจะเล็งเมอร์ลินเป็นหลัก แต่ในที่นี้ในคลิปนี้เราประสานเป็นซับนอกนะฮะเพราะว่าให้เมอร์ลินตีแรง ถึงแม้เมอร์ลินจะมี cap เลือด แต่หากเมอร์ลินนั้นโดนตบเกิน 3 เกิน 4 ครั้งเมอร์ลินก็ตายได้เช่นกันนะฮะ แล้วก็ต้อง พูดถึงพลังบ้านด้วยเพราะว่า การ์ดที่จะเพิ่มความสามารถด้านการโจมตี 15% ให้กับทีมนี้ทำให้จบได้ไวก็จริง แต่ถ้าหากตัวของคุณนั้นบางเกินไปหรือบางทีบาง phase เนี่ยคุณยื้อนานเกินไปอย่างเงี้ย ตัวละครของคุณนั้นก็ยืนไม่ไหวเช่นกันนะฮะ ในทีมนี้อุปกรณ์ทุกตัวจะเป็นเซตโจมตีหมดเลย แล้วก็จะมีเป็นเกลด้าที่เป็นโจมตีป้องกันนะฮะ ส่วนตัวอื่นจะเป็นโจมตี crit damage แล้วก็ตัวของทีมนี้จะมีการ์ดตามเงื่อนไขสำหรับใน phase ที่ 3 เนี่ยอยู่ที่ 4 5 6 7 8 9 9 ใบด้วยกัน เพราะฉะนั้นในด้านของการผ่าน phase ที่ 3 ถ้าการ์ดไม่เกลือจริงๆจำนวนการ์ดตามเงื่อนไข 9 ใบเนี่ยทำให้เราสามารถจบบอสใน phase ที่ 3 ได้ไวและง่ายมากๆนะฮะ แล้วก็ตัวของเมอร์ลินเนี่ยใน turn แรกก็สามารถเก็บ stack crit damage ได้เต็ม stack แล้ว 3 ครั้งหรือก็คือ 120% เนี่ย เพราะฉะนั้นเนี่ย damage ของเมอร์ลินเนี่ยหายห่วงมากๆ ในด้านของทั้งท่าไม้ตาย skill เดี่ยว skill หมู่ ยิ่ง skill เดี่ยวเนี่ยนอกจากจะเป็น การ์ดที่ตีแรงตามทนทานทำให้ตีตามเงื่อนไขใน phase ที่ 3 ได้แล้วนะ ตัวนี้ยังทำให้เมอร์ลินนั้นตีได้แรงแบบแรงแบบแรงจริงๆ แรงแบบแรงเลยนะฮะสำหรับใครที่งงในด้านของการ์ดตามเงื่อนไขนะ 1 คือการ์ดเอฟเฟกต์เพิ่มพลัง 2 การ์ดเอฟเฟกต์กระหน่ำ แล้วก็ 3 การ์ดของธอร์ทุกใบ ถ้าโจมตี 1 โจมตี 2 แล้วก็ท่าไม้ตายเนี่ยของธอร์คือข้อยกเว้นนะฮะ เพราะว่าธอร์เนี่ยทำมาเพื่อตีบอสนกชั้น 4 โดยเฉพาะถึงแม้จะไปลงที่อื่นได้ก็ตามนะ สำหรับใน phase ที่2เนี่ยนะฮะแน่นอนว่าทุกคนอาจจะรู้กันแล้วว่าต้องใช้การ์ดขั้น2 3ใบเพื่อทำให้บอสติด debuff ครบ3 stack แล้วเข้า turn เราแล้วเนี่ยมันก็จะทำการให้โล่ใช่ไหม ทีนี้คุณสามารถที่จะ สร้างโล่ให้ตนเองได้ตั้งแต่ turn แรกที่เข้า phase มาเลยหรือจะสร้างโล่ใน turn ที่2ก็ได้เพราะว่าบอสเนี่ยมันจะตีหมู่ใน turn ที่2นะฮะ แล้วก็หากตัวไหนโดนตีจนโล่หายแน่นอนตัวนั้นเนี่ย damage 1000% ก็จะลดลง แต่ถ้าหากคุณมีการ์ดไม่พอแล้วคุณสร้างโล่ไว้เนี่ยถ้าหากการ์ดโจมตีที่เป็นโจมตีหนักๆไม่มาเนี่ยนะฮะเช่นการ์ดธอร์การ์ดเมอร์ลีหรือการ์ดชีออนเนี่ยมาแต่การ์ดเกลด้าเนี่ย คุณก็จะไม่สามารถปิด damage บอสได้ทันในก่อนที่โล่จะหายนะนั่นก็อาจจะเป็นความลำบากนิดนึงซึ่งถ้าไม่มั่นใจในการ์ด สามารถที่จะสร้างโล่ใน turn ที่2ได้ไม่จำเป็นต้องสร้างโล่ใน turn ที่1นะแต่อย่างในกรณีของเราคือการ์ดเนี่ยมาค่อนข้างเยอะโดยเฉพาะการ์ดธอร์เพราะฉะนั้นเนี่ยเราสามารถจบได้ใน turn ที่สร้างโล่ต่อจากนั้นแบบ 100% อยู่แล้วเนาะ
The Hunt Shop บริการเติมเกมมือถือ เติมได้ทุกเกม พร้อมโปรโมชั่นส่วนลดพิเศษ skin ใหม่ แพ็คใหม่ เกมใหม่ One Stop Service.
ยิ่งเป็น phase ที่3เนี่ยยิ่งแล้วใหญ่เลยนะฮะตามที่บอกไปตอนข้างต้นว่าเรามีการ์ดตามเงื่อนไขไม่ว่าจะเป็นการ์ดเพิ่มพลังการ์ดกระหน่ำหรือแม้แต่การ์ดธอร์ทั้ง3ใบรวมกันเป็นทั้งสิ้นเนี่ย9ใบด้วยกันทำให้โอกาสที่มันสุ่มมาออกเป็นการ์ดที่ไม่ใช่ตามเงื่อนไขเช่นการ์ดฮิลเมเกด้าหรือแม้แต่การ์ดตีหมู่ของเมอร์ลีนการ์ดห้ามไม่ตายเมอร์ลีนเนี่ย มันก็ค่อนข้างที่จะเปอร์เซ็นต์น้อยกว่านั่นเองแล้วก็ทำให้เราสามารถเคลียร์ใน phase ที่3ได้อย่างแบบแทบไม่ต้องคิดเลยถอดสมองตีได้เลยนะแต่ก็อาจจะต้องระวังนิดนึงในกรณีที่มีตัวละครโดนระงับเอฟเฟกต์ท่าไม้ตายแล้วเราจะใช้การ์ดใบนั้นเนี่ย ต้องสังเกตดีๆนะไม่เช่นนั้นเนี่ยตัวทรหดของบอสจะไม่หายเพราะว่าเอฟเฟกต์ของตัว skill เนี่ยจะไม่แสดงผลเหมือนเราทำ damage ไปทั่วไปเลยทำ damage จากการ์ดที่ไม่มีเอฟเฟกต์นะทำให้ทรหดของบอสเนี่ยไม่ลบออกไปนั่นเอง หลังจากที่เราเคลียร์อมตะหรือเคลียร์ทรหดของบอสใน phase ที่ 3 ได้แล้วเนี่ย พอเข้าใน phase ที่ 4 เราจะมีระยะเวลา 2 turn นะสำหรับทีมนี้นะ เพราะว่าตัวของทีมเนี้ยจะไม่มี ulti ของดัต 3,000 ปีที่เอาไว้ลบ buff บอสนะฮะ ไม่มีตัวไหนมีลบ buff เลย เพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็จะกลายเป็นการยื้อให้เสียเวลาเข้าไปอีก แต่ไม่ต้องห่วงนะฮะสำหรับทีมนี้ การ์ด damage เพียงพอแล้วยิ่งเราใส่เซตการ์ด number 37 ที่จะไปเพิ่มความสามารถด้านการโจมตี 15% ให้กับทีมเผ่าพันธุ์เดียวกันแล้วเนี่ย damage เพียงพออย่างแน่นอน แต่ถ้าหากว่าคุณใช้ดัต 3,000 ปี คุณก็สามารถยื้อได้นะฮะ พอจบ turn 2 ปุ๊บบอสจะ buff ที่จะหลบหลีก แล้วก็เพิ่ม status ตัวเองเนี่ยก็ใช้การ์ดดัตลบ buff ไป แต่ถ้าหากไม่มีมันก็ยื้อไปอีกตามที่บอกนะฮะ เพราะฉะนั้น รีบจบได้ก็รีบจบ แต่ถ้าจบไม่ได้ดัต 3,000 ปีก็เป็นอีกหนึ่งตัวเลือกที่สามารถใช้ลงแทนชีออนได้นะ แต่ว่าเซตการ์ดก็จะเปลี่ยนไปเป็นเซตการ์ดที่จะเพิ่ม status พื้นฐานแทน ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับเมอร์ลีน LR ที่มาลงบอสนกกัน เรียกได้ว่าเติมเต็มอีกตัวละครหนึ่งให้มันเป็น full team ไม่ระบุที่จะสามารถใช้เซตการ์ดที่จะเพิ่มความสามารถด้านการโจมตีหรือเซตการ์ด number ที่ 37 ได้ ทำให้มันใช้เวลาในการลงบอสนกชั้นที่ 4 น้อยลงไปอีกนั่นเอง แต่ถ้าใครไม่มีพวกธอร์อย่างเงี้ยก็ใช้เป็นมิริมลงแทนได้นะสำหรับใครที่ไม่หลุด rate ธอร์มาเลยสำหรับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ